ว่าให้อ่านข้อมูลจากเว็บหลักก่อนนะคะ ว่าเราต้องมีขั้นตอนยังไงบ้าง เนื่องจากวีซ่าอังกฤษเนี่ยมันจะมีขั้นตอนเยอะเว็บนะคะพันทิปหรือว่าเว็บอื่นๆ ที่มีคนมารีวิววิธีการขอวีซ่าหรือว่าแปลแปลข้อมูลให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะได้เข้าใจง่ายขึ้น แล้วก็เข้าใจถูกต้องนะคะณจุดนี้ไม่ว่าเราจะทำวีซ่าด้วยตัวเองหรือว่าจ้างเอเจนต์เนี่ยก็ไม่มีใครสามารถการันตีความสำเร็จได้อยู่ดีจะมาบอก trick เล็ก ๆ น้อยๆนะคะ จะพอเป็นประโยชน์ได้บ้าง หลักใหญ่ใจความของการขอวีซ่าท่องเที่ยวก็คือว่าเขาอยากจะมั่นใจใช่ไหมว่าเราเนี่ยไปเที่ยวจริง ๆ แล้วเราก็จะไม่ไปเป็นภาระนะคะของทางรัฐของสังคมเขาเนาะว่าเราอาจจะหนีวีซ่าโดดวีซ่าแล้วเราก็ไปออยู่ที่นู่นนะคะทำให้มันเสียหายเขาก็เลยจะต้องการหลักฐานที่ที่แน่นหนาน่าเชื่อถือเนาะก็คือเรามีหน้าที่การงานที่ดีอยู่ที่นี่เรามีห่วงอยู่ที่นี่เราจะกลับมาที่นี่แน่นอน เช่นในเรื่องของหน้าที่การงานที่เราทำอยู่เนี่ยยิ่งถ้าทำมานานแล้วหรือว่ามีความมั่นคงมากมีรายได้เพียงพอนะคะก็ยิ่งดีสำหรับคนที่เป็นฟรีแลนซ์ทำยังไงไม่ต้องห่วงนะคะถ้าหากว่า statement เราดีแล้วก็มีเงินคงเหลือในบัญชี เพียงพอน่าเชื่อถืออ่ะก็ช่วยได้ยอดเงินคงเหลือในบัญชีก็ไม่ต้องมากมายนะคะจะอยู่กี่วันนะคะเราก็ แทนค่าไปด้วยค่าครองชีพค่าโดยเฉลี่ยต่อวันก็คือประมาณหนึ่งร้อยปอนด์สมมติว่าจะอยู่สิบวันก็ต้องมีเงินคงเหลือในบัญชีหลังจากที่จองตั๋วทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะต้องมีเงินคงเหลือในบัญชีอย่างน้อยเนี่ย หนึ่งพัน ปอนด์เป็นต้นอย่าลืมนะคะเอกสารที่สร้างความน่าเชื่อถือให้กับเราเนี่ยสำคัญมากๆเลย ส่วนเอกสารเพิ่มเติมที่เขาไม่ได้ขอถ้าเรามีอินเทอร์เน็ตไปด้วยก็ได้นะคะเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับเราเองก็คืออย่างเช่นทรัพย์สินต่างๆที่เรามีเนาะเป็นจำนวนหุ้นอาจจะเป็นบัญชีเงินฝากใบทรัพย์สินต่างๆว่าเรามีทองในครอบครองเรามีรถนะคะที่ผ่อนหมดแล้วเนาะเรามีบ้านนะคะที่ที่ผ่อนหมดแล้วที่เป็นของเราเรามีที่ดินเรามีทรัพย์สินอะไรเหล่านี้เราจะทิ้งสิ่งเหล่านี้ไปเพื่ออะไรกันในเมื่อชีวิตที่เนี่ยเราโอเคอยู่แล้ว ข้อมูลอื่นๆเราก็ต้องกรอกไปให้ครบถ้วนนะคะพยายามกรอกให้เป็นความเป็นจริงแล้วก็น่าเชื่อถือมากที่สุดเพราะว่าถ้าหากว่ามันขัดแย้งกันหรือว่าเขาสืบค้นขึ้นมาว่าเเราไม่ได้กรอกความเป็นจริงเนี่ยก็อาจจะโดนแบนวีซ่าระยะยาวได้เลยแหละที่เราเคยไปเที่ยวต่างประเทศที่อื่นๆนะคะแนบหลักฐานไปด้วยยิ่งโดยเฉพาะถ้าเราเคยได้วีซ่าของประเทศที่น่าเชื่อถืออย่างเช่นสหรัฐอเมริกาหรือเคยได้วีซ่าอังกฤษเคยได้วีซ่าเชงเก้นของยุโรปมาแล้วนะคะหรือวีซ่ายากๆอะไรประมาณนี้เพื่อที่จะได้เป็นหลักฐานว่าเนี่ยดูสิเธอขนาดฉันเคยไปเที่ยวประเทศเหล่านี้นะเออฉันยังกลับมาแล้วเลย และอีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าทางการของประเทศอื่นเนี่ยได้พิจารณาแล้วว่าเราเนี่ยเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือนะคะอนุญาตให้เข้าประเทศได้ต้องการความสะดวกสบายเนี่ยเขาก็จะมี lounge นะคะก็คือเป็นห้องรับรองพิเศษให้เราเข้าไปนั่งพักด้วยซื้อบริการถ่ายรูปบริการแปลเอกสารหรือต่างๆนานาเนี่ยเพิ่มเข้าไปด้วยก็ได้นะคะเผื่อฉุกละหุกตรงนั้นเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมาเอาไปถ่ายรูปถ้ารูปมันใช้ไม่ได้ขึ้นมาถ้าต้องการความเร่งด่วนในการพิจารณาวีซ่าเนี่ยก็จะมี option ให้เลือกพิเศษต่างหากด้วยนะคะมีแบบหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหรือหนึ่งหมื่นสองพันกว่าบาทนะคะ ก็จะพิจารณาภายในสามวันห้าวันเจ็ดวันอะไรแบบนี้แต่ช่วงนี้คิวยาวมากแบบ สี่หมื่นสี่พัน บาทที่พิจารณาภายในวันเดียวรู้ผลเลยซึ่งณขณะนี้ก็คิวยาวมากเหมือนกันไม่แน่ใจว่ากี่วันส่วนของมามีเนี่ยที่เดินทางบ่อยแล้วก็อยู่นานได้เนี่ยเพราะว่า เราใช้วีซ่าแบบ ห้า ปีนะคะเป็นวีซ่าระยะยาว ก็เริ่มจากการขอวีซ่าท่องเที่ยวง่ายๆไปก่อนเหมือนกันนะคะ แล้วก็เราก็ต้องพยายามอย่า overstay เด็ดขาดเลยนะ เพราะว่าอันนี้มันจะโดนแบนหนักมาก ไม่ว่าจะย้ายพาสปอร์ตหรือว่าจะเปลี่ยนชื่อไปกี่ครั้งก็ตามเนี่ย ประวัติเราก็ยังอยู่ แรกที่ขอวีซ่ายุโรปสมัยสาวๆนะคะ ก็ได้ตรงวันเหมือนกัน อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราไปเที่ยว สิบเอ็ด วันเนี่ย วีซ่าก็ปั๊มประทับตามมาเลยว่าบินเข้าตามวันที่หน้าตั๋วเครื่องบิน แล้วก็บินออกตามวันที่หน้าตั๋วเครื่องบินเลย ก็คือเราจะต้องไปตาม plan นะคะไม่ flexible เปลี่ยนแปลงไม่ได้เลย เที่ยวโดยไม่มีปัญหาไปเรื่อยๆเนี่ย ครั้งหลังๆที่ไปขอวีซ่ามันก็จะง่ายขึ้นนะคะ อนุมัติผ่านง่ายขึ้นเร็วขึ้น แล้วก็ได้ระยะเวลาที่ยาวขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะ จากที่เคยได้พอดีวันก็เริ่มเป็นได้หกเดือนสามปี แล้วก็ ห้า ปีเดินทางได้สะดวกขึ้นเพราะว่าประเทศในยุโรปใช่ไหมคะเขาก็จะติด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 กันเวลาเราข้ามไปประเทศไหนประเทศไหนเนี่ยมันก็จะสะดวกมากๆเลย สามารถจะวางแผนแบบ flexible นะคะ ก็คือจะเปลี่ยนแปลงระหว่างทางได้ multiple entry ก็คือสามารถเข้าออกได้หลายครั้งวีซ่าอังกฤษเนี่ยเนื่องจากว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะมีธุระไปดูบอลบ่อยๆใช่ไหมเราก็ไม่ต้องขอเป็นรายครั้ง ก็คือประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดค่าวีซ่าด้วยนะคะ ก็คือขอระยะยาวไปเลย ซึ่งระยะยาวเนี่ยมันก็จะแพงกว่าเนาะก็คือรู้สึกว่าจะเป็นแปดร้อยปอนด์หรือยังไงเนี่ยแหละนะคะสำหรับ ห้า ปี แล้วก็สำหรับสิบปีก็มีนะก็ หนึ่งพัน ปอนด์ตัวเลขที่แน่ชัดจำไม่ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับเคส by case ด้วยนะคะ ไม่มีอะไรการันตีว่า